สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เอาเรามาลุยกันอีกคลิปครับ มาดูกันอีกคลิป อยู่กันกับโคมัสุ PC 200 รุ่น 8 M0 นะครับ อยู่กันกับทีมงานของเสี่ยเจี๊ยบนะครับ ตั้งลำรอเหนียวไก่ตักใส่ FN น่าจะเป็น 527 นี่ข้างๆกันก็เป็นทีมงานเสี่ยไพฑูรย์ครับน้าดวงกำลัง น่าจะกินข้าวในรถ ส่วนตัวนี้ เมื่อกี้ 0.93 ลูกบาศก์เมตรนะครับ คันของน้าดวงนั้นเปลี่ยนใส่ของ 200 CE 0.90 ลูกบาศก์เมตร ความใหญ่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ แทบจะมองไม่ออกนะ 0.93 กับ 0.90 นี่ เดี๋ยวไปดูงานขุดเขาหน่อยคุณผู้ชม <laughs> โอ้ เดี๋ยวเราต้องเดินอ้อมหน่อย โอ้มุมนี้แจ๋วเลยครับ โอ้ hardcore มาก โอ้น่าจะเคยอัดสลักมาใหม่แล้วครับนี่แต่ว่าหลวมอีกแล้ว เป็นเรื่องปกติของรถที่อยู่กับงานลูกรังนะ ส่วนมากคันนี้ก็จะเป็นงานลูกรังนะครับของเสี่ยเจี๊ยบ อ๋อว่ะ ขนาดโคมัสุที่ว่าแน่ๆก็ยังมีสะดุดนะครับ จ้า <laughs> ลุ้น น่าจะใช้เป็นโหมดสูงสุดมั้งคุณผู้ชมนี่นะเพราะว่า เสียงเครื่องยนต์ทำงานแบบ รอบสูงมากครับ ตรงนี้มันเจอเป็นคล้ายๆพระลานแล้วนะชั้นพระลาน เจอแข็งๆหนักๆแบบนี้พวกปั๊มพวกอะไรเขาไม่โหลดเลยนะคุณผู้ชมแบบปั๊มแบบทำงาน รอบปกติเลยครับ คือค่อนข้างที่แบบว่าสัมพันธ์กันนะเครื่องแล้วก็ปั๊มทำงานสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้คือจดเที่ยวเอ้า เราจะได้ดูกี่ดำแล้วนี่ จะพักเที่ยงกันแล้ว เอาน่าจะตักใส่240ครับของทีมเสี่ยไพฑูรย์ เขาก็วิ่งไปลงหน้างานเดียวกัน ก็คือวิ่งไปลงที่เดียวกันนะครับ วันนี้แซมเป็นเด็กส่งข้าวครับ <laughs> แซมล้อเหล็ก เป็นเด็กส่งข้าวนะวันนี้ รุ่น8เจอกับรุ่น8ครับชกสมศักดิ์ศรี น้ำหนักพิกัดเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ M0 ด้วยกันทั้งคู่ แต่ตรงนี้ มันแข็งกว่าตรงนั้นนะ มันแข็งกว่าหน้าดวง ขุดลงได้ประมาณเมตรกว่าก็เริ่มจะมีน้ำซึมๆแล้วคุณผู้ชมนี่ น้ำซิบๆขึ้นมาแล้วครับ จึ๊บอือ อือ หัวถึงกับสั่นเลยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เจอแข็งจัดแข็งๆแบบนี้แซมไม่เอาลองเอา200 CE มากดดูดิ จะได้เห็นกำลังที่แท้จริงนี่ จึ๊ก จึ๊ก ในบรรดารถขุด200นะครับโคมาโซเป็นรถขุดที่ผมคิดว่าอาร์มเล็กที่สุดนะคุณผู้ชมแต่ค่อนข้างแข็งแรง อาร์มเขาจะเล็กๆนะครับโอ้ มืดเลยครับทีนี้ เอา เหมือนจะอยู่แต่ก็ไม่อยู่นะคุณผู้ชม พอมันจะอยู่ปั๊มมันก็เอียงองศานะครับ ปั๊มเอียงองศาช่วยอีกครับช่วยให้ น้ำมันไหลแรงขึ้นอย่างนี้นะครับ อ้าว10ประมาณ11นาทีนะครับคุณผู้ชมครับ2ดำเนี่ย ประมาณ5นาทีกว่าๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าโคมาโซ PC 200รุ่น8 M0 ของทีมงานเสียเจี๊ยบนะครับ ก็ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับคลิปนี้ลาละครับเดี๋ยวไปบอกแซมก่อนว่า ไม่เอา CE มาขุดดูโอ้ยเจอก้อนหินใหญ่เลยนะ เดี๋ยวไม่เอา200 CE มาขุดดู
ฮะ
ไม่เอา200 CE มาขุดดูเรา
ไม่เอาไม่เอา
จะได้เห็นกำลัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้งบ
<laughs>
ต้องให้พวกแรงๆเขาขุดนะ
ป้ากระดาษรุ่น8ยังสะดุดจึกจึกจึกเลยเว้ย
ไม่แกขับโมทีเลยได้หรือ
โหมดสูงสุดแล้วนะ ดูจาก
ขับโมที
โอ้ยของนัดดวงมันขุดง่ายกว่าได้
สีมันน้อยไงเป็นสีซี
เวลาแกขุดมามันก็ลอกเป็นแผ่นเป็นแผ่นด้วยแต่อันนี้มันเป็นพันลานเลยนะเด็ก ไอ้ตัวนี้มันเป็นหินเป็นก้อนใหญ่ๆนะแล้วก็ขูดเอานะ หน้ามันก็ต่างกัน นิดเดียวเองไหมถึงนี่ไหม
เต็มแผ่นน่ะ ไอ้นี่มันเต็มแผ่นเหงือกของซีไม่แผ่นเหงือกมันจะล่นออกมาประมาณขนาดนี้
อันนั้นมันได้บุงกีเล็กเนาะมันก็เลยไม่ต้านเยอะนะ บุงกี200 CE 208นี่ก็ แกน่าจะเคยอัดบุงกีมาใหม่แล้วล่ะ
ไหนเนี่ยเคยแล้วผมบอก
นี่แหละ กี่หมื่นได้ถามแกไหม
ยังไม่ได้ถามเลยกี่หมื่น น่าจะเป็นหมื่นแล้วแหละดูแต่สภาพ
ไม่ใช่เกินน่าจะเกิน 15,000 แล้วมั้ง นี่คันนี้เท่าไหร่ 14,000 15,000 ป่ะ
14,000 15,000ประมาณ กี่นี่14,000กว่าน่าจะ15,000แล้วมั้ง
โอ้ย 15,000 แล้ว แกมาถามแกตอนที่มาใหม่ๆแกก็บอกว่า 14,000 กว่าแล้ว
นั่นแหละประมาณ15,000
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับคุณผู้ชมครับลาละครับ